สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม The Infected Part ที่ 7 จาก part ที่แล้วเนี่ย ผมได้ไปสำรวจหมู่บ้านด้านบนของแผนที่มา และผมก็ได้ปลดล็อกเกี่ยวกับโต๊ะ craft ต่างๆ วันเนี้ยผมก็เลยจะมาตกแต่งบ้านเพิ่มเติมอีกสักหน่อยก็แล้วกัน ตอนนี้ผมได้ขยายพื้นที่ทางด้านซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยสร้างห้องครัว แล้วก็อุปกรณ์ในการ craft สิ่งของต่างๆ เดี๋ยวผมขอย้ายเจ้า Greenhouse ไปไว้ตรงซ้ายสุดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะได้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาต่อเติมบ้านกันต่อได้เลย เดี๋ยวผมขอเลือกตำแหน่งวางแป๊บนึงนะครับ เราจะไม่วางชิดไอ้ตรง log stand จนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้มันจะตบเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจเจ้าแร่อลูมิเนียมทางด้านซ้ายของแผนที่ดูว่าเจ้าแท่นขุดเจาะแร่รอบนี้มันจะขุดเจ้าแร่อลูมิเนียมได้ทั้งหมดกี่ก้อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องใช้แร่อลูมิเนียมอีกจำนวนมากในการสร้าง ที่เจาะน้ำมันกับกังหันลมนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะขอดูว่า รอบนี้มันจะได้ทั้งหมดกี่ก้อนนะครับ โอ้ยเยอะใช้ได้เลยนะเนี่ยกล่องนี้ หยิบมาก่อนหยิบมาก่อน เดี๋ยวค่อยมานับตอนที่เอาใส่ในกล่องนะครับ ว่ามันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่โอเคเอาออกมาให้หมดเลย โอเคใส่ไป คือในกล่องเนี่ยแถวหนึ่งมันจะมีทั้งหมด10ก้อนนะครับ โอเคอุ้ยรอบแรกเราได้ทั้งหมด17ก้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูรอบที่2เราจะได้อีกกี่ก้อนนะครับ เอ้ยมีอีก1ก้อนโอเคเอาออกมาให้หมด ใส่ biofuel ลงไปกดเปิดเครื่อง เดี๋ยวดูรอบนี้ ทั้งหมดมันจะได้ทั้งหมด27ก้อนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาหินกับถ่านหินไปให้หมดนะครับ เอาไปให้ได้มากที่สุด แล้วเจ้ากระเป๋าหนังจระเข้เนี่ย นอกจากเพิ่มช่องในการเก็บของแล้ว มันยังสามารถเพิ่มน้ำหนักในการแบกของได้เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ปกติเนี่ย เราจะแบกได้ไม่เกิน50ถ้าเกิดพอถึง50ปุ๊บมันจะหนักแล้วใช่ไหมครับ แต่พอมีกระเป๋าจระเข้แล้วเนี่ย เราสามารถแบกได้ถึง75เลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่ถึง75เนี่ย เราสามารถแบกได้สบายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวางกล่องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะ หลอมเจ้าแร่อลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ที่มันเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันจะใช้แร่อลูมิเนียมค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นไอ แท่นขุดเจาะน้ำมันเนี่ย มันใช้อลูมิเนียมตั้ง15ก้อนเนี่ย นะครับ แล้วก็กังหันลมอีกใช้อีกตั้ง10ก้อนนะครับ ใช้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของในตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เอาเจ้าแร่อลูมิเนียมเนี่ยมาหลอมทีเดียวเลยนะครับโอเคเอาออกมาเลย ชืบเอามาให้ได้มากที่สุด รอบนี้ได้เยอะเหมือนกันเลยนะครับ27ก้อนเนี่ย คุ้มอ่ะ รอบนี้ไปแล้วคุ้มเลย โอเค เสร็จแล้วเราใส่ลงไปในเตาหลอมได้เลยนะครับ 1เตาเนี่ยหลอมได้10ก้อนเลยนะครับผมมี3เตานี่หลอมได้ทีเดียว30ก้อนเลย โอเคเอาใส่ไป เดี๋ยวดึงอลูมิเนียมออกมาก่อนโอเคเสร็จแล้วก็ใส่ ลงไปโอเค มีอีก7ก้อนโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะได้ทำเจ้าแท่นขุดเจาะน้ำมันกับกังหันลมพร้อมกันเลยทีเดียว ครับระหว่างรอการหลอมแร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะย้ายเจ้าไม้ฟืนพวกนี้มาไว้ที่โซนด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะใช้พื้นที่ตรงนั้นในการ ต่อเติมบ้านเดี๋ยวผมจะทำเป็นครัวแล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์การคราฟทั้งหมดผมจะเอาไปไว้ในห้องนั้นทั้งหมดเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอย้ายเจ้าฟืนพวกนี้ก่อนมารวมไว้ที่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ มาต่อกันเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมได้สร้างพื้นที่ที่เป็นห้องครัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือในส่วนของหลังคาโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยนะครับ โอเคเอาไม้ซุงมาก่อนโอเค ชืบเรียบร้อยห้องครัวผมเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายอุปกรณ์การคราฟทั้งหมดมาไว้ในห้องนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการทำอาหารผมก็จะเอามาไว้ในห้องนี้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมตรงจุด โซนด้านในสุดผมจะวาง เป็นเกี่ยวกับทำอาหารนะแล้วก็ โซนด้านหน้านะครับผมจะทำเป็นเกี่ยวกับโต๊ะคราฟทั้งหมดนะครับโอเคเดี๋ยวขอย้ายเจ้าโต๊ะคราฟก่อนโต๊ะคราฟเดี๋ยวผมจะเอาไว้ ริมด้านหน้านะครับเดี๋ยวขอหมุนหามุมก่อน โอเคเอาวางไว้ตรงมุมนี้ นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เอาให้ชิดขอบเลยจะได้ประหยัดพื้นที่ ดูยากเหมือนกันนะโอเคดูมุมนี้เดี๋ยว ชื่อ โอเคได้แล้วครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งโต๊ะขั้นสูงนะครับโต๊ะคราฟขั้นสูงก็จะวางไว้ตรงจุดนี้เหมือนกัน พอดีเลยนะครับโอเค2ตัวกำลังดีเลย ที่เหลือก็จะเป็น เตาทำอาหารเอ้ยย้ายไม่ได้ต้องเอากระทะออกก่อนนะครับ เอาหม้อกับกระทะออกก่อน อยู่ในช่องของโอเคทีนี้ดึงกระทะออกมาได้เลยแล้วก็ ยกไปได้เลยครับโอเคเดี๋ยวเอาไว้ติดกับ โต๊ะ ครับอาหารกระป๋องโอเคเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ พอดีเลย โอเคทีนี้เราก็จะได้ห้องครัวทำอาหารนะครับพร้อมกับห้องที่ใช้ เกี่ยวกับการคราฟทั้งหมดอยู่ในห้องนี้รวมกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยว โต๊ะทอผ้าเอาไว้มุมไหนดีนะ เพราะว่าไอ้ตรงจุดด้านในผมจะเอาวาง พวกของทำอาหารทั้งหมด มุมนี้พอดีเลย โอเคเดี๋ยวขอเล็งแป๊บ ตรงขอบประตูพอดี โอเคเรียบร้อย พูดถึง ทำครัวเกี่ยวกับทำครัวมันก็ต้องมี ตู้เย็นใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อน ตู้เย็นอยู่ไหนนะ ต้องอยู่ในหน้าฟู้ดสินะโอเค นี่ไง จาก part ก่อนเนี่ยผมไปสำรวจหมู่บ้านมาผมได้ ปลดล็อกตู้เย็นด้วยเดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันใช้แร่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ก่อนว่าผมจะสร้างตู้เย็นตรงนี้นะครับ เอาไว้ริมสุดเลยโอเค ทีนี้เราก็จะได้ ตู้เย็นเป็นที่เรียบร้อยเอาไว้แช่พวกอาหารกระป๋องพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถถนอมอาหารได้นานขึ้น ในส่วนของหน้าต่างผมจะติดเป็น หน้าต่างกระจกนะครับทั้งหมด จะได้สวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยววางโครงร่างก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยหาอุปกรณ์มาใส่ทีหลังนะครับ เรียบร้อยสวยงามโอเคเดี๋ยวผมขอไปจัดการเจ้าซอมบี้ก่อนนะครับ เสียงมันหลอนเหลือเกิน ไอพี่ร้อนว่าไงนี่ไงหงายท้องไปเด้เรียบร้อย โอเคครับไปเราไปต่อกันเลย มาเอาไม้ซุงมา จื๊บเดี๋ยวไปดูที่บริเวณ ตรงโซนหลังบ้านนะโอเคนี่ เดี๋ยวผมจะทำเป็น ระเบียงทั้งหมดล้อมรอบบ้านนะครับแล้วส่วนในส่วนของ ด้านบนผมก็จะต่อเติมเพิ่มเหมือนกันนะครับผมก็จะทำเป็น ขยายเขาเรียกอะไรขยายห้องที่เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้บ้านของเราเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วโอเคเดี๋ยวขอไปตัดไม้เพิ่มเติมก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาเจ้าไม้แพงเนี่ย มาใส่ตรงโซนหลังบ้านต่อเลยนะครับโอเคใส่เข้าไป เอ๊ะ ทำไมใส่ไม่ได้ ปุ่มผมค้างเปล่าวะเอ๊ะ อ๋อ มันขาดเจ้าไม้ซุงอีก3อันโอเคไม้แพงครบงั้นเดี๋ยวเราใส่อันอื่นก่อนเลยนะครับ ใส่ไปให้ครบเลยโอเคเรียบร้อย โอเคครับเอาหินมาด้วยโอเค ใส่ลงไปโอเคเดี๋ยวโซนเนี้ยผมก็จะติดเป็นระเบียงทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องขยายตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย เดี๋ยวผมจะวางเจ้าระเบียงตรงนี้นะครับ ล้อมรอบบ้านทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยววางโครงสร้างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไม้มาใส่นะครับ โอเค วางไป วางไป ยาวไปเลยครับ โอเค เรื่อยๆ ถึงโซนหน้าบ้าน ตรงนี้ ชึบ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมขอย้ายเจ้า ที่วางไม้สติ๊กขึ้นมาก่อน ผมจะวางเป็น บันไดอีกอันนึงนะครับ มันจะได้ดูแบบแบบ สมแบบยังไงอะ ดูหรูขึ้นมานิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เพราะว่าอันเดียวมันยังไงไม่รู้ว่าแม่งๆเนาะ มันต้องวาง2อันนี่แหละ กำลังดีเนี่ย เรียบร้อยนะครับ วางโครงล่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาไม้เข้ามาใส่นะครับ เดี๋ยวชั้น2นี้ เดี๋ยวผมจะ เอากำแพงออกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นห้องเขาเรียกอะไรห้องใส่เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูสิ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะติดกำแพงที่มันเป็นแบบกระจกนะครับ มันจะได้มองเห็น ได้ทั่วนะครับ มองแบบมองเจ้าซอมบี้มองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มองบรรยากาศอะไรได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ใส่ลงไป ชึบ อีกอันนึง ชึบ เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตื่นมาตอนสัก6โมงเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำงานต่อ ชึบ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เดี๋ยวเราจะได้มาต่อเติมกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยว เอ้ย เหมือน หนาว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกางเกงเป็นสโนว์ก่อนนะครับ snow pants โอเค เพราะมันจะเพิ่มค่าความหนาวบวก10เนาะ เพิ่มป้องกันความหนาว อันนี้ ย้าย ผมว่าย้ายมาไว้ข้างนอกดีกว่าเนาะ เพราะเดี๋ยวโซนด้านในเนี้ยผมจะทำเป็นที่เก็บของทั้งหมดเลยเนาะ ทั้งที่เก็บแร่แล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะ โอเค เดี๋ยวดูซิ เราจะทำอันไหนต่อดี โอเค เดี๋ยวมาดูโซนหลังบ้านก่อนเลย โอเค ชึบ ไป เดี๋ยวผมไปเอาไม้มาเพิ่ม ไอ้ตรงโซน ที่เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมัน เดี๋ยวผมว่าผมจะขยายพื้นที่อีก1บล็อกนะครับ เพราะเดี๋ยวผมอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร จะล้อมรั้วไอ้ตรงแท่นขุดเจาะนะครับ เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงเนี้ยมันเหมือนมันจะแคบนะ เดี๋ยวผมจะต้องขยาย อีกช่องหนึ่งเนาะ โอเค มา ต่อกันเลย เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าไม้แพลงก์น่ะขึ้นไปต่อเติมที่บริเวณชั้น2ต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เราวาง กำแพงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เหลือแต่ว่าเราเอาไม้แพลงเข้าไปใส่ ทีนี้เราก็เอาไม้แพลงใส่เข้าไปได้เลย เดี๋ยวตรงห้องบริเวณนี้ผมจะทำเป็นห้องที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนาะ มันจะได้ห้องกว้างขึ้นเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวไปเอาของมาเพิ่มเติมเลยครับ หยิบไม้แพงมาเลยโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเติมด้านบนกันต่อเลยนะครับโอเค ใกล้เสร็จละโอเค กำแพงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำโต๊ะต่อให้เสร็จเลยนะครับโอเค ตอนนี้ผมได้ขยายพื้นที่ตรงบริเวณแท่นขุดเจาะน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะล้อมรั้วไอ้ตรง แท่นขุดเจาะด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอวาง เจ้า พื้นก่อนเอ๊ะติดเศษไม้อันเดียวก็มาวางไม่ได้เนาะ โอเค ติดไม้ทรงอีกเวนเอ้ย โอเคเดี๋ยวย้ายก่อนนะครับแป๊บนึง ชืบมันน่าจะไม่ติดแล้วข้างบนด้วยมาไปอยู่ตรงนู้นเลยปะโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมวางพื้นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมเอาไม้เนี่ยใส่ลงไปก่อนนะครับ มา หยิบมาเลยเอาใส่ไปเลยชึบชึบชึบโอเคเอามาให้หมด ใส่เข้าไปได้เลย ชึบชึบโอเค ไม้แผงตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเอามาเลยแล้วเดี๋ยวไปต่อเติมหลังบ้านกันต่อเลยนะครับ ชืบพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอเควางยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล้อมตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปเอาไม้แพงเพิ่มก่อน ชืบ เอาไปตัดเอาไปตัดเอาไปตัดโอเคใช้อีกเยอะเลยไม้แพงเนี่ย ดีนะเรามีเจ้าเครื่องตัดเนี่ยมันสะดวกสบายขึ้นเนาะโอเคใส่ลงไป พื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะวางรั้ว ระเบียงเนาะวางระเบียงนี้ ล้อมเลยนะครับล้อมกรอบโอเค ยาวเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงเจ้าแท่นน้ำมันเนี่ยเอ๊ะวางสักครึ่งซีกได้ไหมเดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะครับ ไม่สวยเดี๋ยวงั้นต้องวางแบบเต็มเนาะ โอเคเดี๋ยววางล้อมรอบทั้งหมดเลย มา ตรงนี้1อัน ตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวขอเอาไม้ตรงนี้มาใส่ตรงนี้เลยโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวล้อม รั้วต่อนะครับ ชืบ ทีนี้เราก็ได้โครงร่างเป็นที่เรียบร้อย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยแล้ว เอาไม้ซุงใส่เข้าไป2อัน เราก็ได้รั้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปต่อที่บริเวณชั้น2ตรงห้องเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับเพราะว่ามันยังขาดในเรื่องของหลังคาเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมไม้ขึ้นไปวางไว้ข้างบนก่อนนะครับ4มุมมันจะใช้น่าจะใช้ทั้งหมด12ท่อนเนาะใช้ซุง12ท่อนแล้วก็ไม้แผงอีกนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ว่าไงพี่ร้อนคิดถึงเหรอไม่เจอกันหลาย part มาหาเลยเหรอนี่ไงเป็นไง ชืบเรียบร้อย มา เดี๋ยวผมไปต่อเลยแล้วกัน พอดีแวะทักทายพี่โรนนิดนึง เดี๋ยวคิดถึงอ่ะ อ่ะต่อเลยครับเอาวางอ่ะเดี๋ยวไปขนต่อ โอเค โหนี่ผมยังกระติดปีกอ่ะ กระโดดมานี่ถ้าเป็นของจริงนี่ขาหักไปแล้วเนี่ย มีบันไดยังไม่ใช้อ่ะอยากกระโดดอ่ะ ไป อีกรอบหนึ่งน่าจะพอเนาะโอเค ชืบเอามาเลย3ท่อนโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะได้ต่อเติม หลังคากันต่อเลยนะโอเคแล้วเดี๋ยวส่วนโซนด้านบนเนี้ย ผมก็จะวางเกี่ยวกับ ไอ้เครื่องไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะพวกกังหันลมพวกโซลาร์เซลล์เนาะที่ ใช้ในการเขาเรียกอะไร ผลิตไฟฟ้าอ่ะข้างบนเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับผลิตไฟฟ้าทั้งหมดนะข้างล่างก็จะเป็นพวก อุปกรณ์จัดเก็บนะ ทั้งหมดในห้องนี้เลยนะครับโอเคมา ใส่หลังคาลงไปโอเค ชืบแบกมาเอาใส่ลงไป ขาดอีกหนึ่งไปหาต่อนะครับ ชืบมีเยอะไม้แพลงเราอะเอามาเลย มาไปต่อเลยครับ จะได้เสร็จตรงโซนนี้นะ ชืบเอาใส่ลงไปเรียบร้อยห้องอิเล็กทรอนิกส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเค มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงโซนด้านบนนะครับ เดี๋ยวด้านบนเนี่ยผมจะทำเป็นที่วางกังหันลม ผมว่าอนาคตผมจะวางสัก2แถวเนาะแล้วก็ ไอ โซลาร์เซลล์ก็อีกสัก2แถวอย่างละ2แถวเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอล้อม รั้วข้างบนด้วยเลยแล้วกันนะครับโอเคล้อมให้หมดเลย ทุกมุมนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะโอเค ใส่ให้หมดทุกด้านนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไม้ซุงเนี้ยขึ้นมาใส่นะ ชืบชืบ ได้โครงร่างเรียบร้อยเดี๋ยวผม ไปเอาอุปกรณ์มาใส่ก่อนนะเอาไม้ซุงมาใส่ก่อน เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง สุดท้ายครับ มาเลยชืบเรียบร้อยตรงโซนบริเวณด้านบน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค ฮัลโหล มา ชืบทีนี้เราได้แท่นขุดเจาะน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู แต่ผมลืมไปเลยว่ามันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมขอไปดูในแผงวงจรแป๊บหนึ่งนะครับว่า มันใช้พลังงานเท่าไหร่ ตอนนี้เราลบ80อยู่นะก็คือมันใช้พลังงานทั้งหมด100ซึ่ง ผมมีกังหันลมอยู่1ตัวมันผลิตได้แค่20เองนะเดี๋ยวผมจะต้องผลิตเจ้า กังหันเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูอลูมิเนียมรอบนี้ว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ก้อนนะครับ รอบแรกเราได้27เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่ก้อน เอามาใส่กล่องไว้เลยแถวหนึ่งมันมีอยู่10ก้อนนะดูง่ายๆ อันนี้เครื่องแรกแล้วนี่โอ้ได้เยอะนะเนี่ยโอเค มาดูเครื่องที่2โอ้โหได้เยอะพอๆกันเลย โอ้รอบนี้น่าจะได้เยอะกว่ารอบแรกนะครับดูจากสายตาแล้วเนาะมา เดี๋ยวเราลองมาดูซิแล้วก็ไอ้เจ้าน้ำมันกระป๋องเนี่ย เราสามารถใส่ที่เครื่องได้เลยเนาะเราไม่ต้องใช้ไบโอฟิลละเรามีเครื่องเจาะน้ำมันละ เดี๋ยวเราจะปั๊มน้ำมันแบบยาวๆเลยแล้วผมจะสร้างไว้ทั้งหมด4เครื่องอนาคตเนาะตอนนี้ผมวางโครงไว้2อันดูดิ31ก้อนครับ มา เดี๋ยวผมจะเอาเข้าที่เตาหลอมทั้งหมดเลยนะครับแล้วเพราะเดี๋ยวผมจะต้องใช้อลูมิเนียมอีกเยอะเลย เพราะว่ากังหันลม มันต้องใช้ทั้งหมด5ตัวเนาะตอนนี้ผมมีตัวหนึ่งแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ดูจากไอ้แท่นขุดเจาะน้ำมันแล้ว มันใช้พลังงานตั้ง100เนี่ยนะแล้วทีนี้ผมมีกังหันอยู่ตัวเดียวมันผลิตได้แค่20เองพลังงาน ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด5ตัวกังหันนะครับมันถึงพลังงานจะไม่หมดไปนะครับ มันจะผลิตได้100พอดีโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นขอ เอาเจ้าอลูมิเนียมเนี้ยมาหลอมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำกังหันลมต่อกันเลยนะครับ ชื่อโอ้รอบนี้ได้เยอะเนี่ย31ก้อนโอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย มาต่อเลย โอเคครับทีนี้เราก็หลอมเจ้าอลูมิเนียมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปต่อเติมด้านบนต่อเลยนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม มา เอาใส่ลงมาเลยชื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปเอาต่อ เอา มาใส่ตรงนี้ชื่อเสร็จตอนนี้ผมมีทั้งหมด4อันเดี๋ยวผมต้องหาเพิ่มทำอีกตัวหนึ่งนะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวดูแผงวงจรสิตอนนี้เราผลิตพลังงานได้ทั้งหมด80นะครับ ยังขาดอีก1อันกระหัน1อันมันจะถึง100โอเคเดี๋ยวดูนี่ก่อน ในส่วนของตู้เย็นเนาะมันใช้อยู่75พลังงานนะครับที่จุดขุดเจาะน้ำมันมันใช้100แล้วก็โคมไฟมันใช้แค่10เองนะ โอเคผมได้ครบเป็นที่เรียบร้อยชึบตอนนี้ผมก็มีกังหันทั้งหมด5อันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทีนี้เราลองไปเปิดที่ไอ้เครื่อง ขุดเจาะน้ำมันก่อนเลยนะครับดูว่า มันสามารถเจาะได้หรือยัง ทีนี้ผมเปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสำรวจที่แผงวงจรก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้แผงวงจร พลังงานเข้า100นะครับพลังงานที่ออกไป100ก็คือพอดี พลังงานมันจะไม่ลดลงนะครับเพราะว่าเราผลิตได้100นะครับนี่ตามนี้เลยเครื่องขุดเจาะน้ำมันใช้100 ทีนี้เราก็จะขุดเจาะน้ำมันได้แบบยาวๆแล้วนะครับ ปั๊มรัวๆเลยครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะต้องทำเพิ่มตรงนี้เนาะ ไอ้ที่ผลิตไฟฟ้าทั้งหมด มาครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน ตอนนี้เราผลิตน้ำมันกระป๋องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันสามารถเอาไปแทนไบโอฟิลแล้วก็ใส่พวกเครื่องจักรได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาไปผลิตพวกพลาสติกอะไรได้ด้วย เขาเรียกว่าหลากหลายคุณประโยชน์ โอเค สำหรับ part นี้ก็พอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ